กูไม่เคยโกน
<laughs> อืมชัดเจนชัดเจน
อืม
อืมชัดเจน
อืม อืม
อืม โอ้โห เหมือนวันนี้มาเต็มใจให้เราอะโอ้โห โอ้โห
กูกูกูขำจนฟันเหยินกูออกไปเนี่ย
อืม อืม เอ้ยมันอาจจะพยายามจะส่งความช่วยเหลือกันไหน ถูกลักพาตัวไงแล้วส่งเป็นรหัสมอสผ่านทางลมหายใจ
บ้าเหรอ เคาะก็ยังพอว่าได้ไอ้เหี้ย
มันเคาะเร็วไงแม่งมันเคาะเร็วจนเป็นเสียงแบบปรืดไง
อ๋อโอเค อ่าแบบ
เอ้ยเสียงตัดเสียงตัด
นี่เลย
<laughs>
นี่ทุกวันนี่หว่า
ขำอะไรขนาดนั้น
โมเมนต์แบบนี้หาไม่ได้บ่อยๆ <laughs> มัน สาวเอฟเฟกต์ถูกใจสิ่งนี้
เอา
อืม อร่อย นี่สิ
<laughs> พออะไรเหี้ย